ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่อัมพวาแล้ว เสียดายมากเลยวันนี้เป็นวันศุกร์ของน้อยมากแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เริ่มต้นด้วยร้านนี้เลยกำลังมาซื้ออะไรเนี่ยร้าน เนี่ยกุ้งอบวุ้นเส้นกำลังมาซื้อกันกวางกวางสั่งอะไร
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นกำลังทำอยู่เดี๋ยวจะชิมให้ดูแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวพามาดูบริเวณรอบๆก่อนดีกว่า นี่ข้างๆก็จะมีของกิน ของกินเยอะมากๆแต่วันนี้ของน้อย เอ้ยคนของน้อยด้วยล่ะคนน้อยด้วย นี่มีร้านขนมหวานร้านนี้ด้วย ร้านนี้ โซดาเคยซื้อร้านนี้ตั้งแต่เมื่อก่อนลองพาดูพาดูคร่าวๆก่อนนะ นี่ มีขนมไทยแต่ว่าวันนี้แบบ ของน้อยมาก คือปกติโซดาจะมาวันเสาร์ไม่เคยมาวันศุกร์ เสาร์ที่คนเยอะมาก แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันไม่ เขาเรียกอะไรอะ มันไม่อึดอัด นี่ของกินก็เยอะมากๆเลย แต่แบบนึงนี่ของกิน ร้านนี้ก็เป็นขายดี ลูกชุบน่ากินเนาะ นี่ได้แล้ว กุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวมาชิมกัน มาชิมกันอย่างแรก กุ้งอบวุ้นเส้น เดี๋ยวลองชิมก่อนเพียวๆก่อน
อ่าสรุปจะให้ไปทางไหน
กระเด็น กระเด็น ขนมอะไรหรอ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือกิน
ผัดไทยอยากกินผัดไทย
ตรงไหน เดี๋ยวเขาปิดแล้วนะโบ๊ทเขาจะปิดหมดแล้ว
อืม อร่อยค่ะ มันจะออกหอมพริกไทยพริกไทยนิดนึง
เอาตรงไหนก่อน
เดี๋ยวลองจิ้มจิ้มซีฟู้ด
ต้องขึ้นสะพานไปฝั่งนู้น
แป๊บนึงนะ ใจได้เลยร้านนี้ขอบอก
ไปเร็วไปเร็ว
โอเค เดี๋ยวชิมอย่างอื่น ตอนนี้มาถึงตรงจุดพีคแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะโทษนะคะ ขอ
ยำใครนะ
นี่ บรรยากาศ นี่ แต่วันนี้วันศุกร์กับของคนขายน้อยก็จะมีประมาณหนึ่งนี่กำลังสั่งผัดไทย
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าไข่หนึ่งนะ
นี่แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ลองชิม อร่อยไหมกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นที่จะถ่ายอร่อยดีอ่ะไหนลองชิมซิ
หกสิบเอง
แล้วก็อร่อยมันจะแบบ เหมือนหอมพริกไทยอะเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยดี เดี๋ยวรอดูผัดไทยแป๊บนึงนี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวลองมาชิมก่อนขอชิมก่อนไม่อันนี้
แต่น้ำมันโอ้โหเฮ้ยถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ขอไอ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาเขาล้างถ่ายอยู่ เฮ้ยอร่อยดีอ่ะโอเคเลย ของกินมาแล้วให้ป้าดูหน่อย อันนี้ของป้าป้าเป็นปลาหมึก โอเค แล้วเดี๋ยว โซดาเป็นผัดไทย ให้ดูผัดไทยผัดไทยน่ากินไหม
โอ้โห
นี่ผัดไทย
น้ำรสชาติมือเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาชิมผัดไทยกัน
ยำไข่แมงดาจ้า
โอ้โห ไม่ค่อยจะถนัด ผัดไทย โอเคพอใช้ได้ ออกหวานๆหน่อย มีคนบอกว่าทอดมันหัวปีอร่อย พี่น้ำลองดูซิ เดี๋ยวชิม ไม่เอาไม่ชอบมัน ใช้ได้ไหมทอดมันหัวปีใช้ได้โอเคผัดไทยต่อ บอกเลยอ่ะโอ้ย ตัวเอง ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวว่าอร่อยดีแต่มันออกหวานนะคนไม่ชอบหวานอาจจะไม่ชอบ ปลาหมึกสดไหมป๊า ป้าลองเขาไม่กินปลาหมึก ป้ากินเลย กินมัน เด็ดไหมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ป้าชิมปลาหมึก รสชาติได้ได้ไหม ป้าบอกรสชาติได้มาแล้วหนมเบื้องยวน อืม มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนผัดไทยแต่ว่าน้ำน้ำมันเป็นเหมือนน้ำหวานๆที่กินกับหมูสะเต๊ะอะ อะไรของกูเยอะไปหมด แป๊บนึงนะนี่มาต่อด้วยก๋วยจั๊บกันไหนขอดูหน่อย ทุกคนเฮียกับการหวานของอาหารมากแต่ว่าคือโซดาเป็นคนชอบหวานนะก็แต่เขาเดี๋ยวขอชิมขอชิมเลือด
ใส่น้ำปลา มันหวาน
โกเอาเอาเส้นออกหน่อย
มันหวานมั้งโกเขาว่าหวาน
อืมแต่หวานจริง แต่หวานจริงหวาน แต่ตัวโซดาเป็นคนชอบหวานไงแต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยโซดาว่าอร่อยเขาก็จะหวานอะไรเงี้ยแต่โซดาว่าโอเค โอเค
เรียกว่าอะไรนะจ่ามงกุฎเหรอ
นี่ อันนี้คือจ่ามงกุฎค่ะเป็นขนมไทย
ดาดา
นี่เดี๋ยวลองมาชิมกัน หยิบได้เลยเหรอคะ
อ่าทานได้เลยลูก
นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์
เสน่ห์
ทำมาจาก
จาน
จันทร์ทำมา
ลูกจันทร์
อ่ะน้องเบียร์จัดไปทั้งนั้นน่ะเสน่ห์
ทำมาจากลูกจันทร์นี้เลย
ทานได้ทาน
จันหนูอยากเอา
เอาเลยค่ะ เอาเลยลูก
มึงชิมก่อนน้องเบียร์มึงชิมว่ามันโอเคไหม
อืม มันคล้ายๆถั่วกวนนะคะ
หอมหอมเหรอ
มันคล้ายๆไอ้ทุเรียนกวนมากกว่า
แต่มันไม่เป็นกลิ่นทุเรียนอ่ะมัน
แต่ไม่ไม่กินทุเรียนกิน
มันอร่อยอ่ะ
ลูกจันทร์
แต่เนื้อลูกจันทร์
และเอาอันนี้ด้วยค่ะเอาอันนี้อันนึงน้องเบียร์จ่ายตังค์สิ โทรศัพท์
มันจะเป็นเนื้อ นี่คืออะไร จ่ามงกุฎจาก
ไม่อร่อยอ่ะอันเนี้ย
พี่ทานเลยค่ะพี่
ไอ้ลุงโกโกลองชิมดูอร่อยดีอ่ะไม่หวานมากด้วย
ที่นี่ทำหวาน
แป๊บนึงนี่เดี๋ยวมาชิมจากมงกุฎไหนมองไม่เห็นเลย จากมงกุฎอ่ะนี่ เดี๋ยวเราจะชิม จากมงกุฎ อืมหอมหอม
อันนี้อันนี้เป็นแผ่นทองเหรอคะ
อืม
ทองคำเปลวแท้ของพระคนละอันกันนะทองปิดพระนั้นแผ่นละห้าสิบตังค์อันนี้แผ่นละสิบสองบาท
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อันเนี้ยมันไม่หวานมากดีอะค่ะ
ขึ้นลงตามราคาทองคำสุจิตตาขนมไทยค่ะ
ร้านนี้นะ จิตตาเหรอคะ
สุจิตตาขนมไทย
สุดจิตตาขนมไทยอย่าลืมมาชิมนะอร่อยมากๆเลยนี่ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี้ชื่อร้านอะไรหรอ
อร่อยมากอร่อย
กำปั่นค่ะ
กำปั่นมาชิมไอติม ระวังนะไอติมอันนี้ นม มะยมพริกเกลือกวางถือแล้วกวางกวางมาป้อนหน่อย
เฮ้ยแปลกๆอ่ะ
เออแต่มันอร่อยดีนะเคยกินอร่อยดีมะยมแล้วก็มีพริกเกลือ
อะไรอ่ะไอติมมีพริกเกลือด้วยเหรอ
อืม ร้านเนี้ยอร่อยดีอ่ะเอาชิมดูดิแต่อย่าไปกินพริกเกลือเยอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหวานเนี่ยเออแบบให้ติดนิดหน่อยอ่ะ
อ่ะคำหนึ่ง
เอา
มันรสชาติยังไง
ไม่ได้ต้องกินมันนี่มันต้องนี่มันอร่อยนะ นี่นี่มาซื้อ
เดินไปเรื่อยๆมันล้างผัก
ขนมหนูชิมไปแล้วอร่อยดี นี่ มาซื้อลูกชุบกันเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เราซื้อมาแล้วลูกชุบร้านเจ๊กุ้งเดี๋ยวลองมาชิมดู อืมหอมมากเลยอ่ะลูกชุบจะเป็นคนชอบกินแบบ
หอมไหม นี่ถ่ายให้ดูดิว่ามีลูกอะไรมั่ง
ถั่วถั่วไง อืมใช่อืออร่อยเดียว มาซื้อของทะเลเข้า
แต่ปลาหมึก
ไปกินที่บ้านต่อตอนนี้มากินขนมปังต่อ เป็นนี่ร้านนี้ สังขยาเขียวกับใบเตยเอ้ยเขียวกับใบเตยกันเดี๋ยวกัน
เท่าไหร่คะ
อะไรกันอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาชิมขนมปังกัน แล้วพี่ไม่เอาพี่มาแบบนี้ ไม่ได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
อืมขนมปังเขานิ่มเลยนะ
เอาให้เขาดูใกล้ๆ
นี่ โอเคอยู่นะ อืม
เอาอีกไหม
เอาสีส้มอ่ะกินเก่งอ่ะแป๊บนึงสีส้มนี่ โอ้โหเดี๋ยวชิม อืมอันนี้อันนี้แบบ
สะพรึงไหม
เอาชิมดิ มันเป็นเหมือนข้าวเย็นหน่อยอ่ะ อืมอร่อยเลยไปกินไอติมกันนี่กำลังตักอยู่ร้านนี้เลย ดูเครื่องจี
มีมันข้าวโพด
เดี๋ยวมาชิมกันโบ๊ทกวางชิมแล้วอร่อยไหม ไอติม นี่ของโซดาเป็นโคนโซดาชอบกินเป็นโคน อืมไอติมอร่อย ร้านนี้นะจ๊ะ
อร่อยเนาะ
มันมองไม่ค่อยเห็นอะโซดาชอบกินเป็นโคนเพราะว่าชอบกินไอเนี้ยอร่อยไหมล่ะ อร่อยอ่ะ มาซื้อกับข้าวต่อกัน ร้านนี้คนเยอะมากนี่มากินต่อด้วยบัวลอยร้านบุญตานะร้านที่เราไปกินพอดีฟังก็จะแอบอยากกินอยู่เอ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงมาชิมกัน แป๊บนึงนะคะนี่ดูสีสิน่ามากเดี๋ยวเราชิมให้ดูแบบด้วยนี่ อืมหอมมาก อยากได้อย่างนี้นะคะ ใจดีมากเลยอ่ะหวานเค็มบอกได้ นี่ มีแปะกล้วยด้วย นี่เดี๋ยวลองชิมอีกคำหนึ่ง โอเคไปแล้วได้เมื่อกี้ร้านบัวลอยเหมือนเหมือนจะกินร้านอื่นนะมันจะร้านนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่สิบนาทีแล้วไปก่อนนะ